ยามหนูนาเจ้าของนี่แหละสองหลังครับ เข่าบ่มื้อนี้ ได้ไปสองมือต่อกันเลยนะครับ อู้หนูท้องขาว หนูท้องขาวถือกทั้งสองหลังเลยแม่ <laughs> โซดาออกไปออกไป ว้าย อย่าเห็ดมันอย่าเห็ด มาครับผม ป้าเนี่ยมันจะได้ไปตัวเดียวหนึ่ง นี่เรามือที่สามครับผมพี่น้อง เบิ่งมือนี้ครับ เป็นไงบ้างเอ่ย อู้โดนของใหญ่สิจ๊ะ อู้หู หวานเหรอตัวครับผมพี่น้องมือนี้ สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีครับผม พี่น้องครับกลับมาเจอกันอีกแล้ว ห้อยหนู ห้อยหนูแลนเต็มอยู่ มือที่สามครับผม จะมาใส่เสริม เอากลับมาใส่เสริมครับผม ป้าหยาค้าเฮาอยู่พุ่น มาเมืองห้อยหนูน้ำ มีบ่ มีร่องรอยไหม มองนี้บ่เหลือละ อย่าห้อยมันกิน โอ้ทางมันแลนพี่น้อง มีห้อยอยู่ครับ เขาไปดักจังใดเนาะนี่ เห็นมะ หกคักแท้ นี่ที่ย่างไปได้ครับ ป้องหนูแลนอยู่ใส่ปะ หลักฐาน กลับมาเติมอีกครับ ใส่อีกไม้หนึ่ง เขามายามยากแต่เนาะมัน อยู่นาก็ไปใส่มาไว้แล้ว สองหลัง ถืกดีคักอยู่หั่น ถืกซุมื้อ พี่น้อง อยู่นาเฮา เหยื่อกะตั้งเมื่อวานนี่แหละครับ ไป มันสิเข้าไปใส่ได้บ่นี่ เป็นสิ ไปยากแท้ โอ้ บ่เข้าไปดอกพี่น้อง ใส่ทางนอกดีกว่า โอ้ย ใส่หมั่วๆ ไว้นำหมู่นี่ มันมีตัวเดี๋ยวมันเข้ามาถืกเองดอก ช่วงมีฮอยหากินอยู่นี่ ใส่ไว้อีกแล้ว เฮ้ย ขี้หนูไหมพี่น้อง หนูใหญ่เลยนี่ แต่มึงไม่ได้เข้าบ่ สูตรแช่ใส่ง่าย บ่เปลืองข้าวนำ เปลืองแต่มื้อแรกนี่แหละ ไปครับผม ไปหาใส่ข้าวต่อ ให้เขากินจนว่า ดีดบ่ถืกหลังนี่ ใส่เพิ่มอีกหลังหนึ่งครับนั่น หนูน้อยไปตัวเดียวครับ หนูใหญ่บ่ทันได้อยู่ไม้ ฮอยเขากิน อุ๊ย ฮอยเขากินอยู่ครับ ครับมันหางบ่ดีด มื้อที่สามแล้วเด้พี่น้องนี่ หมายนี่ทันได้หนูใหญ่อยู่ เหลือแต่หนูน้อยตัวเดียว 6 7 8 9 12 หมายเฉพาะหมายเนี่ย 12 หลังครับ หมายนั่นสอง หมายอยู่นะอีกสอง เป็น 16 หลัง วันนี้ใส่เพิ่มอีกสามหลังครับผม ไป ฮ้อน ฮ้อนคัก เดี๋ยวเจอกันพี่น้อง เจอกันมื้อเช้าครับผม สวยๆ พามายามสวยๆ ครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม 6 โมงครึ่งละ มายามหนู มาสวยเลยครับวันนี้ โซดา มา ยามหนูนาเจ้าของนี่แหละ สองหลังครับ เข้าบ่มื้อนี้ ได้ไปสองมื้อต่อกันเลยเด้อครับ อู้ หนูท้องขาว หนูท้องขาวถืกทั้งสองหลังเลยแม่ <laughs> โซดา ออกไป ออกไป ว้าย อย่าเห็นมัน อย่าเห็นมัน ไป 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 กลับบ้านไป กลับบ้าน นี่ครับผม หนูใหญ่ก็สิหมดแล้วนะพี่น้องครับ เหลือแต่หนูท้องขาวล่ะ สองหลังเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวขอเก็บก่อน สองหลังซ้อนครับ ถอดออกก่อน หนูท้องขาวหลายตัวนี้ไหม หนูใหญ่มีตัวเดียวบ่ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ถืกหาง หนูท้องขาวน้อย หลังนี้ก็ถืก ดีดทุกมื้อ หนูท้องขาวอีกแล้ว เป็นไงครับผม สองหลังนี่หมานครับ ถอดออกก่อน มีแต่หนูท้องขาว หนูพุกก็สิหมดแล้วล่ะ ได้แต่มื้อแรก เรียบร้อยจ้ะสองหลังสองแต้มนะจ๊ะ ไป ลุยต่อพี่น้อง หมายต่อไปครับผม ฝนตกอยู่ทางใดเนาะคือล้มแท้ ล้มฝนเลยพี่น้อง สองหลังครับอยู่นี่ ใส่มือแรก บ่ท่านถอดออกหรอกอยู่นี่ มอเตอร์ไซค์ เป็นได มาลุ้นกันจ้ะ เอ้ย ซื่อๆอยู่ติอู้ดีดอยู่ครับ อุ้ยห้อยหนูใหญ่ตัวนี้เขา พูดอ่ะ ขี่ก้อนบักใหญ่พี่น้อง บ่ถือกลับครับ หนูน้อยเขาก้อน หนูน้อยเขาก้อนแล้วหนูใหญ่เขา เฮ้ย หลังนี้ก็ดีด ห้อยหนูใหญ่เขาอีกแล้ว เอา กลับคือบ่ได้มัด นี่บ่ได้มัดฮอดกลับพี่น้องหลังนี่ เดี๋ยวมันบ่ได้ตัวนี้ ถ้าถือนี่บ่ได้เสียเลยเลยนี่ เดี๋ยวไปย้ายกลับจากพุ่นมาใส่พี่หรอกพี่น้องครับหนูใหญ่ ไปย้ายกลับจากไม้นั่นมาใส่พี่ ห้อยขี่ไม่ใจใหญ่ๆเลย ใส่ไปฝุ่น อ้อมไปฝุ่นดีกว่า ลองหันใส่ ได้หนูน้อยตัวเดียวหนึ่ง3 มื้อแล้วไปย้ายออกมาจากเครื่องหนึ่ง ใส่ไว้จาก3-4หลังพ่อหมองหัน ไปครับ โอ้โหบ่ได้ กลับดีดอยู่ หนูซิ่งเข่าก้อนแท้ครับ มันสิลมๆ มาครับผม ป้าเนี่ยมันจะได้ไปตัวเดียวหนึ่ง นี่เรามือที่3ครับผมพี่น้อง แต่เมื่อมือนี้ครับ เป็นไงบ้างเอ่ย อู้โดนของใหญ่สิจ๊ะ อู้หูหวานเหรอตัวครับผมพี่น้องมือนี้ หลังจากที่ ได้เล็กๆมานาน โดนบักใหญ่ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ไปเลยสิจ๊ะ เธอจ้าเธอจ๋า บ้าไปแล้วหมด สิไปใส่รอด ไปเจอกับผู้ชายคนนี้อ่ะไหนพี่น้องครับ กล้าบ่ กล้ามาล่อเหรียญกับผู้ชายคนนี้บ่ เจอถึงตัว หลังนี่ไหม ว่าถือ จะเอียงเข่ากินพี่น้อง แต่ว่าห้อยเก็ดเข่าอยู่ดิ เนี่ยมันปวกตัวนี้ ก็ปวกคือว่ากินเข่าครับ วันหมด ใส่ไปก่อนขาดหลังนี้ออก คือสองมือเลยหลังนี่ หลังนี้ก็ห้อยเข่าอยู่จะกลับมาท่านอยู่ ถอดออกไปใส่มองพุ่น ถอดทางนี้ออกก่อน ถือดอกยืด มีห้อยมากินจากเทียแมว มีห้อยหนูมากิน มีหนูใหญ่ บอกแล้วตัว ถอดออก มีอย่างจะเกียร์ ห้อยเขากินกับบ่มี เบิ่งจนแมงมุมขึ้นครับพี่น้อง <laughs> หลังนี่ไหม เป็นไงเอ่ยข้างใน โอ้คือเก่าอยู่ คือเก่าอยู่พี่น้อง มาถอดออกทางในนี่ โอ้ยนั่งกินอยู่เหนียว กลับบ่ดีดเอาเหนียว นี่ ห้อยเขากินอยู่นี่ กลับบ่ดีดครับ มันเง็ดเถอะล่ะ ได้อยู่ดอกครับ เดี๋ยวบอกแง่อยู่ดอกมันนี่ เอามือละหน่อย เฮ้อ หลังนี้กับเขามากินได้กับบ่ดีด หมดแล้วพี่น้อง แค่นี้ละกลับเฮา ง่ายหมูนี่ไม่ใส่พุ่น หมูนี่ก็ใส่ไว้อย่างนี้เก้าละ มันทรงคือสิเข้าอยู่ไหม ไปหมายต่อไปอีก ไปอีกจักสี่ห้าหลังนี่พุ่น ไป สรุปผลงานกัน มันได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอยู่บ่พี่น้อง มื้อแรกตัวหนึ่ง มื้อที่สอง <laughs> สองตัว มื้อที่สามมาสามเลยครับ นาเจ้าของ โอ้โห หนูท้องขาว ของแซ่บเลยพี่น้องครับนี่ ขั่วแซ่บบอกเลย เบิ่งได้เพียงตัวนี้ไหม งามคักหนูตัวนี้ อ่อนแอเลยอ่ะ กำลังถืกใหม่ๆเลยครับนี่ ถืกว่างเช้าๆนี่ละคืนนี่ เห็นไหม ผมนุ่มสวยสวยเก๋ว่ะพี่น้อง ตัวกำลังงามเลย กำลังขั่วเลยครับ รุ่นนี้ สวยๆ อ่ะ ได้การอยู่ครับผม ใส่จักมื้อหนึ่ง พุ้นละ ที่ไปเน้นใส่หม่องพุ้นละบาดนี่ หม่องที่มันเข้ากินแล้ว อัปเดตนะครับ ทั้งสองหลัง แล้วใส่ไว้อีก เอามาใส่อีกจักห้าหกหลัง ข้างหลัง ถ้าบ่คือก็สิถอดออกแล้วล่ะ มื้ออื่นไม้นี่ เดี๋ยวมื้อแลงเอาเหยื่อมาใส่ สามแต้มนะจ๊ะ บ่ขี้ร้ายดอก เป็นลมๆเลยพี่น้องนี่ ลมฝนตกอยู่ทางอื่นหรอวะ ไป จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจด้วยครับผม บ่มีคำว่าพลาดกับผู้ชายคนนี้ หาหนูใส่สงกรานต์ <laughs> เอาไว้ถ่าพี่น้องไทยกรุงเทพฯ ขอบคุณหลายๆครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยาว ยาว แจ๋ว สวยๆเลย